เชฟโรเล็ตปะทะกับ
อย่าได้เลยใจเย็น
โอ้ยวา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 ย นี่แม่ครับ คู่แข่งของเขาคือ เทพโรเล็ก
อย่าวิ่งตัดถนนนะครับเรากำลังทำการแข่งขันนะครับ
สัญญาณไฟกำลังจะมาอย่าตัดถนนเป็นอันขาดครับ
รถคอมมอนเรลโบไม่เกิน 3,000 ซีซีนะครับ
รถจะแรงเรื่อยๆ ตายแล้วตายแล้วไอ้เจ้าเว้ยมีปัญหาอะไรน้องมีปัญหาอะไร
เล่ไม่เล่บอกไปถึงไง
เก็บถนนก่อนเดี๋ยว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 ผมต้องเลย มาเป็นโอ้ยไม่อยู่น้องเอ้ยตักกูต้องแค่ไปดูเว้ย 09ตรังครับกรุงเทพมหานครละนองนะได้เลย ใครว่า เลยเส้นน้องล้ำเส้นอย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล โดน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 829 กรุงเทพมหานคร
กันนี้
พี่กับน้องพี่สู้ๆเหมือนกัน เตรียมพร้อมแล้วไฟมาแล้ว โอ้ย น้องบอกให้พี่ไปก่อนไปไม่ได้คุณทิ้งมึงแล้วหาแล้วเอาสนามหน้าออกมาเป็น 09.44 10.57 เชนแนลบีคู่ต่อไป
อย่าวิ่งไปวิ่งมานะครับท่านผู้ชมนะครับรถเปิดยางนะครับอันตรายนะครับ ถอยไปเลยครับพี่เลี้ยงถอยไปอีกครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่ครับช่วยหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยครับ
เจ้าหน้าที่อสก็นะครับ
ให้อยู่หลังเสาไฟฟ้าเลยนะครับ เอาเชือกไปดึงเลยนะครับเอาเชือกไปดึง เอาเชือกไปดึงเลยนะครับให้อยู่หลังเสาไฟฟ้าเลยนะครับ
ฮะ
เกิดอุบัติเหตุเราไม่รับผิดชอบนะครับท่านดูรถแต่ละคันแรงตรงนั้นนะครับ ไม่ธรรมดาด้วย มาแล้วนครศรีธรรมราช เฮียเอ้ยจอดอีกต่างหากวิ่งก็ดีแต่เสียมารยาทตกกลางคน พุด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 
อืม
ออกมาเป็น 09.79 ชนะปีกับชนะเอ
อะไรการ์ดกันเนี่ย
ขอเจ้าหน้าที่นะครับเอาเชือกไปดึงเลยนะครับ
ชนะปี 1039ทำไมพูดไม่รู้ความกันวะหรือว่าจะลองสักตั้งเอาไหม ไม่ต้องส่งโรงพยาบาลรถพยาบาลไม่ต้องช่วยนะบอกก่อนจับเสมียงเคียงข้องไปอยู่ที่หัวคนไปกินเลยก็บอกให้ เอามาดูอีซูซู
เดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ
ของสอง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเป็นทีสจบีนะพัทลุงเป็นผู้ส่งเข้ามา
จะบอยขับดีวันนี้
ออกมาเป็น 10.80 สจบีนะพัทลุง 1259 เอามาดู อีซูซุดีแม็กคู่ต่อสู้คือใครเอ่ย ออกจะไม่ออกมาที
เอานิดหน่อยครับยังอีกหลายรุ่นนะครับนิดหน่อยนิดหน่อย ตอนนี้ยังไม่ได้ตรวจเมื่อกี้
ออกมาแล้วคู่ต่อสู้จากปั๊มน้ำมันลอลิงไทยทอง
อ๋อ
นะครับ จากกรุงเทพมหานคร เจอกับกาญจนบุรี เอาออกไปก่อนครับผู้ไม่เกี่ยวข้องประกาศจะตายแล้ว เดินต่อเสียกรุงเทพมหานครครับมาดู
หลังจุดสตาร์ทนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยเคลียร์หน่อยครับหลังจุดสตาร์ทนะครับ อย่าให้ท่านผู้ชมออกมานะครับ
ไฟกำลังจะมาแล้ว ท่านผู้ชมพร้อมกรรมการพร้อม นักบิดพร้อมนักแข่งพร้อม ไป ได้แม่เอ้ยนั่นคือทำกันที่มาที่จะลงมาในทองแดง ไอ้ยันหลักนะ ไม่เป็นไรครับทางยังต้องจากทีมงานชาวทีมงานช่างภาพทีมงาน อาเทียคาเซ็นเตอร์นะครับโดยนะเรียแล้วก็ดีช็อปตรังสนับสนุนโดยทีมงาน น้ำมันเครื่องโมตูนนะครับ ขอบคุณโรงงานที่เอาต้นทางกระบี่ครับบริษัท ยางลำปาง ขอบคุณดีช็อปตรังหัวพันยาวสมุทรเพียร ร้านเอ็มจากสองก็จะเป็นจำหน่าย เที่ยวสุดชีวิตและกระบายด้วยขอบคุณมากมายครับ บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ เมียงปากเมงครับท่องเที่ยวจ่าดำปากเมงด้วยอาหารญี่ปุ่นจังหวัดตรังร้านเดียวครับสุดยอดความอร่อย ซูชิต้องไปลองอาหารญี่ปุ่นจังหวัดนี้จังหวัดนะฮะ มาดูกรุงเทพมหานคร กับสุราษฎร์ธานี กรุงเทพนครสุราษฎร์ธานีนะฮะ ไฟเขียวกำลังจะมาแล้วเดี๋ยว สุรมีไททันจากนั่นเคบีนะครับ อันนี้ออกมาเป็น 0956 เคบี 0986 มาแล้วอุทัยธานีครับดีเนอร์ค้าวัสดุก่อสร้างสำนักงานอะไรยนต์ครับจากคุณกาดีเซลนครศรีธรรมราช สุดยอดความมันครับหลังจากสนามนี้แล้วพวกเรานะครับไปเจอที่โน่นนะครับ ห้วยยอดบางดีนะครับหลังจากบางดีแล้วไปเจอที่กันตะกรนนะครับที่ภูเก็ตนะครับทีมงานโกแก่จังหวัดตรังแล้วก็เฉพาะนครศรีธรรมราชเจอกับท่านแน่นอนครับไม่พลาดหวังมาดูวินเนอร์เขาจะอุทัยธานีกับเจษฎาดีเซนครับ นครศรีธรรมราชไฟกำลังจะมาแล้ว ไฟกำลังจะมาโอ้โหดูแล้วดูมันแดงเหลืองเหลือง น้องเบียร์บอกว่าอย่าล้ำเส้นนะครับอย่าล้ำเส้นไปเด็ดขาดตรงนี้ถอยเข้าไปเลยนะครับถอยเข้าไปเลย ถอยครับ อันตรายน้องเบียร์รับผิดชอบเป็นเด็ดขาดนะครับและท่านกับน้องต้องเสียใจด้วยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับรถกระโดดมาเลย ขอความร่วมมือด้วยครับผม
นะครับจากทีมป่าพยอมนะครับเชฟโรเลตสีดำๆนะครับน้องอีก
พัทลุง
นิดเดียว
พี่พูดภาษาจีน
ดูไฟนะครับเยอะไปเยอะไป
พูดภาษาจีนบอก
ระวังฟาวนะครับระวังฟาวนะครับ เล็กแล้วเล็กยังครับดีบี
พูดแล้วก็ไม่รู้เรื่องผมไม่รู้หรอก ไปแล้วโอ้ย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  ทีมงานวินเนอร์คาร์เซ็นเตอร์ครับจากจังหวัดตรัง กับผาพยอมพัทลุงเวลา 4.02 20 96ครับ มาแล้วนครศรีธรรมราชอีกเหมือนเดิม
ทีมช่างไผ่นะครับ
NSC เครดิตมาแล้วสงขลาสงขลา
พบกับทีมต้นด้อยเบียร์หาดใหญ่นะครับ
ดีแม็กรถสวยเปิดฝากระโปรงให้พวกทีมงานด้วยครับ
เปิดยังเปิดได้เปิดได้แยกไปอยู่น้องเดี๋ยวเอง
ท่านผู้ชมนะครับผมพูดหลายครั้งแล้วน้องเบียร์เตือนหลายครั้งแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุไม่รับผิดชอบเด็ดขาดนะครับ
เช็ดเลยดิ
เอามาครับ
เช็ดเลยนี่
กรุงเทพมหานครดีแม็ก พี่กับน้องมาแล้ว เปิดกระฝากระโปรงด้วยพี่ ไม่ใครกล้าจัดครับแต่น้องเบียร์ นะครับ เบียร์ออโต้คาร์จัดให้แน่นอน ขอบคุณน้ำมันเครื่องโมตุนด้วยนะฮะผู้สนับสนุนหลักของรายการ
ไอ้ตา
BKT มันอยู่ใกล้บ้านโกแก่ที่สุดหัวสะพานวังยาวออโต้คาร์ เอามาดูกรุงเทพมหานครครับกับนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวมาเรียกเตะตามใต้ตาก่อน
กรุงเทพอยู่ชั้น A
นี่ไม่กันนี่ไม่เดี๋ยวมึงมู่จบไป
ชั้น B เป็นนคร พร้อมแล้ว
ไปบ้านพี่โตวันนั้นนะ
เดี๋ยวพี่แกยืนก่อน
ถอยไปอย่าไหลอย่าไหล ไม้เบรกติดไปแล้ว ถอยมา แม่เจ้าโว้ยกรุงเทพมหานคร อย่างกับลูกลมเลยออกมาเป็น 09.97 เป็นนักบี 10.1